เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงน่าทึ่งมากๆมหัศจรรย์มากๆซึ่งรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไร พี่น้องชาววันอังคารมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาววันอังคารครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในวันอังคารในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการพยากรณ์ด้วยไพ่ทาโร่ในรูปแบบของการพยากรณ์กว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะนะครับโอกาสที่จะไม่ตรง หรือว่าไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูและก็เลือกคิดและก็ปรับเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้กับชีวิตของท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าชาววันอังคารจะมีดวงเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขเรามาดูกันได้ครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานพี่น้องชาววันอังคารจะมีเส้นทางการงานดีหรือไม่ดีเปลี่ยนแปลงน่าพอใจหรือว่ามีอะไรที่ควรระวังมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น Wheel of Fortune นะครับพี่น้องชาววันอังคารครับคำว่า Wheel of Fortune คือขุมทรัพย์คือกงล้อ ของการเปลี่ยนแปลงของมหาสมบัติ ที่จะหมุนเข้ามานะครับโชคลาภโอกาสแนวทางอะไรที่มัน กำลังจะดี ก็เริ่มหมุนเข้ามานะครับจะเปิดเส้นทางที่ดีขึ้นมามากๆสำหรับชาววันอังคารนะครับเส้นทางของการงานมี Wheel of Fortune อยู่ก็หมายความว่าดวงของท่านจะได้รับโอกาสใหม่ๆในเส้นทางของการงานจะมีความก้าวหน้ามั่นคงขึ้นมีความรุ่งเรืองมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจมากๆนะครับบางเรื่องบางคนนะครับอาจจะตกอยู่ ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีย่ำแย่ล้มเหลวมีความวิกฤตรอบด้านนะครับแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายน ชีวิตของเรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับบุญขึ้นอยู่กับวาสนาขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆที่เป็นองค์ประกอบรอบด้านด้วยนะครับก็ฝากไว้อย่าเพิ่งหมดกำลังใจ สำหรับคนที่มี ความรู้สึกว่าตัวเองมันแย่อยู่ในช่วงเวลานี้สถานการณ์คับขันนะครับทำในสิ่งที่เรารู้ทำในสิ่งที่เราเข้าใจและก็ลงมือทำเดินหน้าต่อไปแล้วเรามีโอกาสใหม่ๆที่รอคอยอยู่ข้างหน้านะครับมีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ชีวิตของท่านได้นะครับพี่น้องชาววันอังคารครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็น ไพ่จักรพรรดินีดวงของจักรพรรดินีก็มาอยู่ในเส้นทางของการงานเช่นเดียวกันนะครับนั่นหมายความว่าความมั่นคงความ ลงตัวของชีวิตความสมบูรณ์แบบ ที่เรารอคอยที่เราปรารถนาก็ยังอยู่ในเส้นทางที่ดีนะครับพี่น้องชาววันอังคารก็ลองเอาไปคิดลองเอาไปเป็นแนวทางว่าเราจะก้าวพ้นจากจุดที่เรารู้สึกว่ามันแย่ไปสู่จุดที่ดีกว่านี้ได้อย่างไรนะครับเพราะเส้นทางดวงของท่านเปิดอยู่ในแนวทางนี้นะครับแล้วก็ดูองค์ประกอบของตัวเองด้วยว่าเราพร้อมเรามีความมั่นใจเรากล้าที่จะสู้กับสิ่งที่เรา ดำเนินอยู่ในวันนี้เพื่อที่จะผ่านพ้นจากจุดนี้ไปมากน้อยขนาดไหนนะครับสำคัญคือกำลังใจอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งท้อนะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับอันนี้เป็นแฮงแมนนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับแฮงแมนคือการกลับด้านชีวิตนะครับบางคนก็จากจุดที่มันแย่ที่สุดแล้วก็กลับตาลปัตรหมุนเข้ามาสู่จุดที่มันดีที่สุดแบบน่าอัศจรรย์แบบ perfect เลยอะไรขึ้นมาเลยแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอยู่กับ Wheel of Fortune อยู่กับจักรพรรดินี ก็ความเป็นไปได้ที่ดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับที่จะก้าวพ้นจากสถานการณ์ไม่ดีจุดวิกฤตจุดล้มเหลวจุดที่มันตกต่ำย่ำแย่ไปสู่จุดที่มั่นคงขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของอาชีพการงานวิถีชีวิตและแนวทางอื่นๆที่จะตามมาก็เปิดกว้างขึ้นมานะครับพี่น้องชาววันอังคารครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของการเงินรายรับรายได้เป็นอย่างไรนะครับมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นแปดเหรียญนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับเส้นทางของการเงินก็มีส่วนที่เข้ามานะครับอยู่ในตรงนี้นะครับมีเรื่องของการเงินที่เกิดขึ้นมาจากความรู้พิเศษด้วยนะครับก็จะเป็นเติมเป็นการเพิ่มเติมเสริมอาชีพเป็นอาชีพสำรองเป็นอาชีพพิเศษพิเศษด้วยในช่วงเวลานี้คนที่มีความรู้ประสบการณ์ด้านใดด้านหนึ่งก็สามารถนำมาปรับใช้นำมาเอาเป็นงานของท่านเป็นอาชีพเสริมได้ในในช่วงเดือนนี้นะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับจะมีรายได้ที่น่าพอใจเข้ามาด้วยนอกเหนือจากรายได้ที่เราทำประจำมีเงินเดือนประจำอยู่เสาร์อาทิตย์วันหยุดเราสร้างอาชีพเสริมได้หรือไม่ก็เวลาว่างๆเราก็ทำอาชีพเสริมขึ้นมาจากอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรารู้มากๆเราเข้าใจเรามีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับอันนี้ก็ลองเอาไปดูนะครับว่าเส้นทางของการเงินนอกจากคำว่าบุญวาสนาอานิสงส์ต่างๆที่ส่งเสริมแล้วนอกนั้นเรายังมีความรู้ความสามารถพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะตัวเองให้เกิดมีรายได้ขึ้นมาที่ดีมากๆด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองก็เป็นสองเหรียญนี้ก็มีการเงินเข้ามาด้วยนะครับมีการลงทุนมีการหมุนเงินทุนเข้ามาตลอดนะครับอันนี้ก็เป็นเส้นทางของการเงินที่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพียงแต่ว่าท่านก็ต้องระมัดระวังบริหารจัดการมีความรอบคอบในเรื่องของการดูแลเรื่องของการเงินด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็น ราชาดาบนะครับมีเรื่องต้องตัดสินใจมีเรื่องต้องแก้ไขอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกับเรื่องของการเงินอาจจะมีปัญหาเข้ามานะครับภาระหนี้สินหรืออะไรต่างๆแต่ว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่จะสามารถแก้ไขได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าพอใจนะครับมีรายรับมีรายได้มีการบริหารมีการจัดการเข้ามารวมทั้ง เรื่องของการเงินที่เกิดขึ้นมาจากอาชีพเสริมความรู้ความสามารถพิเศษก็จะเป็นแนวทางที่ดีที่น่าพอใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของความรักชาววันอังคารจะมีเส้นทางความรักเป็นอย่างไรนะครับ เรารู้แล้วว่างานยังมีความมั่นคงดีขึ้นนะครับความรักอาจจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ไปนะครับเรามาดูใบนี้นะครับเป็นใบที่หนึ่งเป็น The World นะครับ The World คือโอกาสนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับโอกาสของการที่เราจะได้รับความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาและรอคอยนะครับมีบรรยากาศใหม่ๆมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนที่รอคอยเรื่องความรักมีโอกาสที่จะสมหวังสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันหันมา เข้าใจกันได้แล้วก็ประนีประนอมจับมือกันเดินหน้าต่อไปมีความสมหวังขึ้นมาด้วยในช่วงเวลานี้นะครับคือบรรยากาศที่ดีมากๆสำหรับเรื่องของครอบครัวความรักที่จะได้รับความสำเร็จความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาและรอคอยนะครับอันนี้ความรักเริ่มเปิดกว้างขึ้นมาดีขึ้นมาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นหกดาบ หกดาบคือการคลี่คลายนะครับพี่น้องชาว วันอังคารครับถ้าเผื่อว่าเรากำลังมีปัญหาหรือว่าในวันที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับเราก็กำลังจะได้รับการแก้ไขในส่วนนั้นนะครับความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันการทะเลาะความขัดแย้งกันก็ มีโอกาสที่จะได้รับการคลี่คลายหันมาปรับความเข้าใจกันคนที่รอคอยความรักอยู่เราก็มีโอกาสนะครับเอาเรานั่งอยู่บนเรือที่มันไปไหนไม่ได้มันกระดุกกระดิกไม่ได้เรือมันจะล่มนะครับแต่ช่วงเวลานี้เรือของเรากำลังจะเข้าจอดท่าแล้วนะครับโอกาสของเราที่จะก้าวพ้นจากสถานการณ์ไม่ค่อยดีไปสู่ความปลอดภัยไปสู่พื้นที่ที่มันมั่นคงขึ้นมาก็จะเริ่มเป็นจริงขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้การรอคอยเป็นสิ่งที่สำคัญการแก้ไขปัญหาต่างๆจะได้รับโอกาสเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับประการต่อมาเรามาดูส่วนที่สามของเรื่องความรักนะครับก็เป็น justice ความถูกต้องนะครับความถูกต้องคนที่เจอปัญหาทั้งหลายทั้งปวงอยู่นะครับรอคอยการแก้ไขก็มีโอกาสดีเพราะว่ามี justice มีความถูกต้องมีการไกล่เกลี่ยมีเรื่องของการประนีประนอมมีเรื่องของความการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันมีผู้ใหญ่เป็นตัวกลาง ในการที่จะทำให้ให้เราเข้าใจกันได้หันมาหันหน้ามามองกันได้นะครับอันนี้เป็นส่วนที่ดีในการแก้ไขความขัดแย้งทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามาด้วยนะครับภาพของความรักก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับงานเงินความรักปรับ เปลี่ยนดีขึ้นก้าวหน้ามั่นคงขึ้นมีความสำเร็จมีความสมหวังน่าพอใจนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของแนวทางทิศทางอุปสรรคปัญหาหรือว่าการแก้ไขของคนที่เกิดในวันอังคารว่าจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นห้าดาบนะครับไม่ใช่ว่าชีวิตเราจะมีแต่ด้านดีเสมอไปใช่ไหมครับก็มีด้านที่ควรระวังไว้ด้วยนะครับห้าดาบคือกรณีที่อาจจะเกิดความ ผิดพลาดนะครับหรือไม่อาจจะเกิดเรื่องที่ไม่ค่อยดีเรื่องวุ่นวายเรื่องของ การที่จะมีใครบางคนเข้ามาทำให้ ชีวิตของเรามีปัญหาจากการที่อาจจะเสียชื่อเสียงนะครับถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าถูกที่อาจจะทำให้เราเสียจังหวะเสียโอกาสในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องอะไรเข้ามาแทรกแซงสร้างความปั่นป่วนสร้างความเดือดร้อนให้กับเราอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พี่น้องชาววันอังคารควรระมัดระวังนะครับในการติดต่องานในการเจรจาเอกสารสัญญาใดๆก็ตามวันนี้ก็ขอให้ ระมัดระวังป้องกันไว้ก่อนจะดีกว่านะครับผิดพลาดขึ้นมามันจะเสียหายที่อาจจะมากขึ้นหรือมากน้อยขนาดไหนก็แต่ละคนก็คงจะไม่เหมือนกันนะครับเราป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับรวมทั้งเรื่องของการที่อาจจะถูกคนเข้ามาเกะกะระรานสร้างปัญหา ก็ต้องรับมือด้วยความมั่นใจด้วยความที่เรามีความมั่นคงอย่าหวั่นไหวนะครับและก็สำคัญคือไม่ไปตอบโต้ไปโต้เถียงไปขัดแย้งจนการกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่โตจนเกินไปนะครับใช้ความสงบ สยบความเคลื่อนไหวสยบอะไรที่มันไม่ค่อยดีนะครับเป็นแนวทางที่เราสามารถทำได้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองในเรื่องของปัญหาอุปสรรคการแก้ไขเป็นเดทอยู่ในตำแหน่งนี้ด้วยนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับความพลัดพรากบางอย่าง ที่เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นแต่ว่าก็อยู่ในวงจรชีวิตของเราเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังไม่ประมาทดำเนินชีวิตด้วยความมีสติความมั่นคงด้วยนะครับอาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยมีความพลัดพรากมีความไม่สบายที่อาจจะรุนแรงหนักน้อยมากน้อยขนาดไหนก็แต่ละคนคงจะเจอไม่เหมือนกันนะครับรวมว่าเราป้องกันเราไม่ประมาทเราดำเนินชีวิตด้วยความมีสติจะเป็นการดีที่สุดนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเกี่ยวกับเรื่องแนวทางทิศทางของคนที่เกิดใน วันอังคารนะครับเป็นสิบเหรียญนะครับอันนี้ก็เรื่องที่ดีนะครับมีโอกาสดีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองรายรับรายได้ดีครอบครัวดีการงานดีมีความมั่นคงขึ้นนะครับชีวิตก็จะมีสองด้านนะครับมีด้านที่ควรระวังมีด้านที่ควรที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับและก็สิ่งที่สมหวังนะครับสิ่งที่มันเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ก็คือเรื่องของการงานการเงินและความรักที่อยู่ในช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับอันนี้เป็นส่วนของ สิบเหรียญนะครับซึ่งถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะครับ เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามเพื่อประกอบการพิจารณาแนวทางข้อแนะนำของคนที่เกิดในวันอังคารในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็น ราชา ถ้วยนะครับผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนให้โอกาสให้แนวทางที่ดีๆในการที่จะขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือนะครับอันนี้เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่เติมเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับท่านอาจจะมีเวลาการพักผ่อนการเดินทางไปไหนมาไหนออกต่างจังหวัดในช่วงนี้ไปขอความช่วยเหลือไปพบปะญาติผู้ใหญ่เหล่านี้ก็จะเป็นกรณีหนึ่งในวงจรชีวิตของท่านนะครับทำบุญบ้างเดินสายพบปะผู้คนซึ่งก็จะมีส่วนที่จะทำให้ คุณค่าแนวทางชีวิตของท่านมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับเส้นทางของการงานท่านจะเปลี่ยนแปลงแบบน่ามหัศจรรย์พ้นจากปัญหาพ้นจากอุปสรรคพ้นจากความล้มเหลวพ้นจากความที่มันวิกฤตที่ย่ำแย่ตกต่ำไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านแต่ละคนบทบาทสถานการณ์ต่างๆที่แตกต่างกันไปแต่ภาพรวมของการงานของท่านคือจะมีความมั่นคงขึ้นเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นมีอะไรที่รุ่งเรืองก้าวหน้ามากๆขึ้นไปคนที่ทำอาชีพส่วนตัวก็จะมีการค้าขายมีการทำงานใหม่ๆที่ดีขึ้นมากๆนะครับเส้นทางของการเงินก็จะเปิดกว้างขึ้นมารายรับรายได้ดีน่าพอใจไม่ว่าจากงานประจำอาชีพเสริมความรู้ความสามารถด้านใดที่มีอยู่ในช่วงเวลานี้ก็สามารถนำมาปรับใช้เป็นกลยุทธ์เป็นแนวทางเป็นการสร้างอาชีพตัวเองแบบที่มีความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับการเงินของท่านก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับมีรายรับมีรายได้ที่น่าพอใจนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อย่าประมาทแนวทางของการใช้เงินนะครับเพราะว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายบางด้านบางอย่างที่มีความจำเป็นหรือว่ามีส่วนที่เราจะต้องรับผิดชอบอยู่ด้วยนะครับความรักของท่านนะครับจะมีความสมหวังคนที่รอคอยความรักอยู่มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนรักเข้าอกเข้าใจแก้ปัญหาข้อผิดพลาดไกล่เกลี่ยกรณีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันย้อนกลับมาคืนดีกันได้นะครับความรักก็จะสวยสดงดงามต่อไปด้วยนะครับทิศทางแนวทางของท่านนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยที่มีความ เข้ามาด้วยนะครับรวมทั้งการที่จะถูกใครบางคนใส่ร้ายป้ายสีทำให้เสียหายเสียทรัพย์สินบาดเจ็บอะไรประมาณนี้อยู่ด้วยนะครับก็ต้องฝากไว้ให้ระมัดระวังด้วยนะครับภาพรวมแนวทางทิศทางของท่านมีโอกาสที่จะผ่านพ้นปัญหาสถานการณ์ไม่ดีแล้วก็มีความมั่นคงขึ้นในเรื่องงานเงินและความรักพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในวันอังคารในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขมาพอสมควรแล้วนะครับก็ขอฝากไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์สำหรับท่านที่เข้ามาดูนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับฝากไว้ให้พิจารณาใช้วิจารณญาณในการดูการชมควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับเราก็มาดูกันเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางเลือกเอาในสิ่งที่ดีที่สุดไปสร้างกำลังใจสร้างแนวทางชีวิตของท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังมาดูกันนะครับและยังช่วยกรุณาอยู่นะครับกดไลค์กดแชร์คนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับก็ขอความกรุณากดติดตามหรือว่าใส่กระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่หมอฮักได้ทำคลิปออกมาใหม่ๆท่านก็จะได้เข้ามาชมมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ยืนหยัดเคียงข้างกันมาตลอดนะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาววันอังคารทุกท่านทุกคนตลอดจนเพื่อนพี่น้องญาติมิตรทุกท่านทุกคนที่มีส่วนร่วมนะครับส่วนร่วมในกรณีใดๆก็ตามนะครับขอให้ได้รับความสำเร็จความสมหวังผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขความรุ่งเรืองกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ